สามราศีดวงดี การงานรุ่งพุ่งปังไปไกลเกินฝัน ในเดือนมิถุนายน หกสิบห้า นี้ หนึ่ง ราศีพฤษภ สิบสี่ พฤษภาคม สิบสาม มิถุนายน ไพ่สิบเหรียญดวงการงานชาวราศีพฤษภ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีและประสบความสำเร็จหลังจากที่สู้รบกับงานชิ้นนี้มานานพอสมควร แล้วชิ้นงานนั้นเป็นที่พึงพอใจกับลูกค้า ได้รับความยกย่องชื่นชมจากเพื่อนร่วมงานและหัวหน้า สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็จะซื้อมาขายไปได้คล่องแคล่วขึ้น รวมถึงจะมีการเจรจาในธุรกิจใหม่ๆที่กำลังจะเริ่มต้นในไม่ช้าสองราศีสิงห์ สิบเจ็ด สิงหาคม สิบหก กันยายน ไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ดวงการงาน ชาวราศีสิงห์ มีเกณฑ์ที่จะมีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในเรื่องที่ติดต่อกับคู่เจรจากันไว้ จะได้รับความนับถือในสายงานและโดดเด่นจนอาจได้โล่รางวัลพนักงานดีเด่นเลย ส่วนคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองจะมีอำนาจในการเจรจาต่อรองที่ดีติดต่อค้าขายทั้งลูกค้าเจ้าเก่าเจ้าใหม่ได้อย่างคล่องแคล่ว และสำเร็จไปตามเป้าหมายที่หวังไว้ สามราศีธนู สิบหก ธันวาคม สิบสี่ มกราคม ไพ่สี่ไม้ดวงการงานชาวราศีธนู ทิศทางการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นมาก โครงการหรือโปรเจกต์ที่ทำอยู่กำลังจะได้ประสบความสำเร็จในเร็วๆนี้ รวมถึงมีโอกาสได้เลื่อนขั้น ได้รับตำแหน่งงานที่สูงขึ้น ส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนั้นกำลังลงตัวดี อยู่ในช่วงที่มือขึ้น จะหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จดีมาก ความสำเร็จดีมาก